อ่ะใส่เข้าไปครึ่งเดียวเนาะใส่อีกครึ่งลิตรนะครับเป็นหนึ่งลิตรใส่เข้าไป ผสม อ่ะใส่เข้าไปจากปกติเราต้องหมักไว้ประมาณสิบห้าวันถึงหนึ่งเดือนใช่ไหม แต่ถ้าทำสูตรนี้นะครับจะอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ วันนี้ใครชอบปลูกผักในกระถางใครชอบปลูก ผักแบบแปลงแบบนี้นะครับ จะมีปัญหาในเรื่องของดินที่เราปลูกมานานแล้วใช่ไหม ดินมันจะเริ่มมีความเสื่อมโทรมนะครับหรือจะเป็นมือใหม่กำลังจะปลูกผักเนาะอยากให้ดินของเรามีความชุ่มชื้นมีความอุดมสมบูรณ์ก่อนที่เราจะนำเมล็ดพันธุ์ลงไปปลูกทำอย่างไรดีนะครับผมวันนี้ผมมีวิธีแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆนะครับกับทั้งมือใหม่แล้วก็มือเก่านะครับที่กำลังปลูกผักอยู่เนาะบางคนท่านก็อาจจะไม่รู้หรือบางคนบางท่านก็อาจจะทำอีกหนึ่งวิธีอันนี้ก็เป็นวิธีการอีกวิธีการหนึ่งที่ผมชอบทำตลอดนะครับอันนี้เป็นดินกระถางใหม่ดินแปลงใหม่นะครับผมทำการรดไปหลายรอบแล้วนะครับสังเกตได้ว่าดินที่ทำการรดแบบนี้ไป มันจะมีความ ดู น่าปลูกผักมากนะครับ ไปไปดูกันส่วนผสมไม่ยากนะครับนำของใช้ที่อยู่ในครัวของเรานี่แหละนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างมากที่สุดไปไปดู นี่สิ่งที่นี้คือ นี่เลยครับ น้ำซาวข้าวน้ำซาวข้าวคืออะไร น้ำซาวข้าวคือน้ำที่ได้จากการล้างข้าวสาร ก่อนที่เราจะทำการนำมาหุงเนาะ เป็นน้ำที่เราล้างนะครับสองน้ำสามน้ำก็ว่าไป เพื่อนๆก็นำมาใส่ถังใส่ขวดก็ได้ มาวางไว้อย่างนี้เนาะต่อไปสิ่งที่เพื่อนต้องมีตัวหนึ่งคือตัวนี้นะครับตัวนี้คือน้ำหมักจากขี้วัวเนาะน้ำหมักมูลวัวกันเถอะ ทำการหมัก นี่ เห็นไหม มามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับใช้น้ำหมักมูลวัวอันนี้เป็นถ้วยครึ่งลิตรนะครับ ตักมาครึ่งลิตรแบบนี้ ใส่เข้าไป น้ำซาวข้าวอยู่ประมาณสามเนาะประมาณสามลิตรนะครับ ใส่เข้าไป อ่ะใส่เข้าไปครึ่งเดียวเนาะใส่อีกครึ่งลิตรนะครับเป็นหนึ่งลิตรใส่เข้าไป ผสม นี่แบบนี้เนาะ นำไปรดราดกับกระถางเนาะ จะช่วยให้ดินเก่าที่มันแข็งไม่มีแร่ธาตุนะครับ ตัวเนี้ยรดเข้าไปเสร็จดินพวกจุลินทรีย์ต่างๆมันจะมีอาหารไงพอมีอาหารมันก็เริ่มหากินพอหากินก็เท่ากับพรวนดินของเราในตัวนะครับเนี่ยทำง่ายๆเลยผมจะใช้วิธีการตักใส่บัวรดน้ำนะครับ สำหรับการรดในแปลงผักนะ มันจะกระจายตัวได้ดีมากเนาะ แต่ถ้าใครไม่มีบัวก็สามารถเทเลยก็ได้ ตักรดราดเลยก็ได้ บัวตัวนี้ผมอยู่ประมาณน้ำประมาณสองลิตรเนี่ย ใส่เข้าไป เทอ่ะเต็มพอดีนะครับกับแปลงผักนะครับกล้าผักใหม่ๆเนาะทำการรดไปเลยนะครับ จากผักที่กำลังจะแคระแกรนนะครับ ดินมันจะเริ่มดีขึ้นเนาะทีนี้ก็ต้นพืชของเราก็จะเขาเรียกว่าพุ่งฉลูด ฉลูดฉลูดฉลูด ตกตกไทยแล้ว <laughs> กับแปลงผักใหม่ๆนะก่อนที่เราจะลงปลูกผักนะครับ นำตัวน้ำหมักของเรารดไปเลย จากปกติเราต้องหมักไว้ประมาณ สิบห้า วันถึง หนึ่ง เดือนใช่ไหม แต่ถ้าทำสูตรนี้นะครับจะอยู่ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์เนาะ ดินเราก็เริ่มย่อยแล้ว นี่ ไปเลย อ่ะวันนี้ผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะกับวิธีการเคล็ดลับดีๆนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจเนาะใครอยากจะลองทำดูนี่กับกระถาง พืชผักกำลังอนุบาลอยู่นะครับรดไปเลย โตเร็วมากๆเนาะ นี่รดไปเลยอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับแปลงผักหลังเล็กๆนะครับ มาฝากกับเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มของเราเนาะ ใครคิดว่าคลิปวันนี้ของผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วยแชร์ไปให้เพื่อนๆในกลุ่มของพวกเราเนี่ยแหละ หรือแชร์ไปให้กับเพื่อนๆคนใหม่ที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มมานะครับแชร์ไปให้เข้ากลุ่มมา เกี่ยวกับวิธีวิธีการทำเกษตรเนาะวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ